เต้ซินไฟเยอร์นะฮะ สวัสดีตอนดึกนะครับ วันนี้ผมมี มาม่าเผ็ดหรือเปล่าวะ ไม่รู้เขาเรียกว่าผมเต้ซิน
มาแข่งกินเผ็ด
สวัสดีครับผมเต้ซินไฟเยอร์นะฮะ สวัสดีตอนดึกนะครับ วันนี้ผมมี มาม่าเผ็ดหรือเปล่าวะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร แต่ผมจะเรียกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับนะโอเค เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันดูเลยนะว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหนนะครับเอ่อซองนี้ผมก็เอ่อพี่ผมซื้อมาฝากนะฮะ มันซองละเท่าไหร่วะสี่สิบแปดบาทนะฮะ ก็ห้าสิบบาทนั่นแหละนะครับ มาเดี๋ยวเราลองไปกินดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาเอ่อลวกเส้นกันก่อนเลยนะฮะ อ่ะแกะออกเลยแล้วกันว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับ อ่า นี่ อือฮึก็จะเป็น โอ้โห ผมว่ามันเส้นใหญ่กว่ามาม่าอีกนะ อ่า เป็นอะไรที่เจ๋งมากครับ อ่ะ เดี๋ยวเราเปิด หม้อก่อนเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ อ่า นี่ครับ โอ้ อันบักใหญ่ ใส่ลงไปเลยนะ แล้วก็ปิดไว้นะฮะ นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับว่ามีอะไรเพิ่มอีกนะฮะ ข้างในนี้นะฮะก็มี เอ่อ พวก ไอเอาไว้ปรุงนะครับ เดี๋ยวเรา ค่อยปรุงนะฮะ เวลามันแบบให้มันลวกเส้นเสร็จก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ไอเอาเส้นออกมากันนะฮะ เดี๋ยวผมจะใช้ส้อมนี่แหละนะครับ เอามันขึ้นมานะฮะ นี่ครับ ว้าว เส้นสีเหลืองโคตรสวยเลย นะฮะ เส้นใหญ่กว่ามาม่าด้วย โคตรดีเลยครับ มาโอเค เดี๋ยวเราไปไอ้นั่นกันดีกว่านะฮะ ไปปรุงกัน โอเคครับ ตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะพร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาทดลองกินกันดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ จะเผ็ดสักแค่ไหนกัน เดี๋ยวเราไปดูเลย อันนี้ก็เป็น อ่า อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้มันเป็น <laughs> เขาเรียกอะไร เออ เขาเรียกว่าซอสนะฮะ ซอสเผ็ดของ มาม่านี้นะครับ เออ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยดีกว่านะฮะ ไหนดูซิ นี่ครับ โอ้สีดำๆนะฮะ ดำ ดำหรือแดงวะ ตอนกลางคืนมันมืดมองไม่เห็นนะฮะ คนอื่นเขาจะถ่ายคลิปตอนเช้ากันนะครับ แต่ผม ผมถ่ายกลางคืนนะฮะ ผม ผมโหดมากนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้นะครับ รู้สึกว่าข้างในจะเป็นสาหร่ายนะฮะ หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราดู แกะออกมาดูนะฮะ ใช่ สาหร่ายกับเม็ดงาครับ นี่ครับ อ่าฮะ ประมาณนี้ ไปลงไปเลย โอเค แล้วจากนั้นเราก็เอามาคนนะฮะ คนให้เข้ากัน โอเคนะครับ โอ้โห จากเส้นเหลืองๆนะฮะ กลายเป็นเส้นสีแดงเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกินดู ว่ามันจะเผ็ดสักแค่ไหนกันนะฮะ ไหนดูซิ อืม ซึ่งผมก็เป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมไม่กลัวนะ ผมบอกเลยนะ ไหนดูซิ อร่อยว่ะใครว่าเผ็ดด้วย อืมแต่มันก็เผ็ดอยู่นะฮะนิดนึงชาติก็ไม่เยอะจริงๆมันมันเผ็ดนิดหน่อยนะครับสำหรับผมแต่ว่า ถ้าเกิดกินติดติดกันนี่มันก็ น้ำตาก็จะเริ่มแตกนะฮะ <laughs> ผมบอกเลยนะครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวคือกินคำแรกมันไม่ค่อยเผ็ดเว้ยแต่แบบ คำที่สองคำที่สามนี่มันเริ่มแบบ <laughs> เดี๋ยว มันเริ่มแบบ เผ็ดมาแล้วครับ
โอ้
หืม
ทำอะไร
กินอันนี้
โอ้เขากล้องตัวนี้บ่ไปบ่ไป ทำไมไม่บอกโอ้ย
ที่เรียนในของกล่อง
เลี้ยงเกาะเขากล้อง ม่วงอย่างเรนเขากล้องวะโอเคมาดูคำสุดท้ายนะฮะแบบโอ้กูเผ็ดนะครับนะ เฮฟอันไอเดย์ครับ อืม ผมบอกเลยกินแบบไม่มีน้ำบอกเลยว่าไปไม่รอดนะฮะหมายถึงกินหมดซองนะครับแต่ว่ากินคำเดียวนี่ก็พอได้อยู่นะครับ ลองกินดู
เอาอยากออกคลิปแหม่
ต่อไปพบกับตูมฟาเตอร์นะฮะ
อืม
เอาให้กินโชว์นะ
หนึ่งสองสาม
เอาใหม่ยังไม่ได้ถ่าย วันเดือนปีกินเข้าไป กินเข้าไป กินเข้าไป อืมอืมอืม ดูอาการครับดูอาการ หนึ่งสองสามกินเข้าไป กินกินกินเออกินเข้าไปอืมนั่นแหละครับบอ เอาจริงๆเถอะมันก็เผ็ดเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะแบบกดไลค์ความเผ็ดนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะนอนหลับฝันดีนะฮะจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ